ประกบตัวไว้ เริ่ม ดิ้นหนีตัวประกบให้สำเร็จ หนีตัวประกบให้สำเร็จ หนีให้สำเร็จ กุญแจตอนเร็ว เร็วตอนเร็ว ซิ่งไปให้ซิ่งไป แยกออกไปแยกออกไปไม่ต้องจับเขาแล้วแยกออกไปไปรับบอล ดีมากดีมากเอาแล้วยิงเลยยิงเลย เข้า ทีมหญิงนำ6-3เข้า กรรมการลำเอียงเข้า6-3มาเป็นก้อนๆว่ามาเป็นก้อนๆ ทีมผู้หญิงมี6คะแนนทีมชายมี3คะแนนเริ่ม ทีมชายได้1แต้มเป็น4-6ยุติธรรมมากเกมนี้ ทีมหญิงเริ่ม 4-6ทีมหญิงนำ แยกไปแยกไปรับบอลดีมากยิงเลย ไป เสร็จแล้วสวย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 แล้ว ทีมชายได้1คะแนนเป็น5-6คะแนน ทีมหญิงเริ่มเล่น เริ่มได้ ภาพลายตา กุญแจตอนบอกว่าเป็นภาพลายตาเพราะว่าเสื้อพี่แม็กลายทำให้ป้องกันลำบาก ยิงเลย ทีมหญิงได้3คะแนนเป็น6-4คะแนน เฮ้ยเป็น9ทีมชายเริ่ม มาอีกแล้ว สกัดไม่ได้ทีมหญิง ระหว่างแม็กกับนิตี้แยกกันอยู่ แม็กยังตามไป มีการฉุดขามีการดึงขากัน ทีมหญิงเข้าไปแย่งบอลก่อน ทีมชายได้บอลอยู่ อย่าล็อกคออย่าล็อกคอ ทีมหญิงปัดบอลออกทีมชายได้เล่น มาแล้วมาแล้วซอนสู้เขาซอนสู้เขา มองบอลด้วยมองบอลก่อนอย่ามั่ว กุญแจซอนลืมตา ลืมตาโกอยู่ทางนี้โกอยู่ทางนี้ ยังไม่เข้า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  โดนเสาโดนเสา ยังไม่เข้า อย่าตื่นเต้น ไปแล้วนิวตี้ ทีมชายได้บอลอยู่ทีมชายทำไงแม็กชูบอลไว้นิวตี้เข้าไปพัวพันอยู่ แอนเข้ามาดักทางไว้ที่เหลือโดนประกบ ซิมเข้าสิงทีอยู่ซิมกำลังเข้าสิง แม็กลุยไปออฟชูมือขอบอลเอาแล้วซอนดูบอลซอนลืมตา ทีมชายได้ตามมาเป็น5-9 คะแนนทีมหญิงได้เริ่มเล่นบอล ทีมหญิงเริ่มเล่น เริ่ม เหลือเวลาอีก3 นาที เหลือเวลาอีก3 นาทีทีมหญิงนำอยู่9-5ใช่เปล่า 9-5 หรือ 9-4ทีมหญิงอยู่หน้าก็โอ้ย ลูกนี้โด่งเกินไปไม่ได้แต้มผู้ชายเริ่ม มาแล้วมาแล้วซอนสู้เขาลูก ลืมตาซอนลืมตาเหนื่อยจังเลย สกัดไม่ได้ทียังได้อยู่ครับทีชาย ทีว่าไงทีว่าไงทีเข้ามาใกล้โกแล้วแอนเข้าไปดักไว้แอนเข้าไปฉุดกระชากลากถึงกุญแจซอนสกัดไว้ยังไม่ได้กุญแจซอน ยิงเลยยิงเลยทีชายว่างอยู่ยิงเลย นิวตี้ไปแล้วเอาแล้วทีมหญิงไปแล้วทีมหญิงไปแล้ว ทีมหญิงไปแล้ว ลูกนี้ได้แต้ม หมดเวลาการแข่งขัน ทีมหญิงชนะไป 12-5 โกงทุกอย่างโกงทุกอย่างเท่าที่จะโกงได้ในโลก ทั้งดึงทั้งคนเยอะกว่ายิงไม่เข้าก็ให้เข้า ก็ดูหลับตาเลยลูก โอเคเด็กๆสามารถขึ้นจากน้ำไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะมาเตรียมปาร์ตี้ได้นะครับขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนที่แสนใจดีของเรานะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา วู้ฮู้ ตู้เย็นทีมชนะได้ไปคนละหนึ่งนะครับ ทีมแพ้ได้กระเป๋านะครับ ปลาขึ้นจากน้ำได้แล้วนะครับ อาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วมาปาร์ตี้กัน แล้วมีกลิ่นคลอรีนนะหอมจะรุมใจ โอ้โห แข็งแรงจริงเว้ย <laughs> สูมาเตอร์เจ้า <laughs> พี่เข้าสิง เอาเสื้อคลุมมาให้พี่ๆเขาหน่อยตรงนู้นของใครเสื้อคลุมนิวตี้
อันนี้วิ่งเข้าบ้านแล้ว
<laughs> แขนทำอะไรไม่ได้ใช้เสียงระบายอารมณ์ ทีมงานขอแผนกเช็ดถูไว้รอในบ้านด้วย พื้นมันแฉะ ชาลีทั้งหลาย ไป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 
You know, it's a good thought, you know. Good thought, you know. It's a barbecue ต่อ you know.
นี่เรียกว่าท่าอะไร แม็กนี่เรียกว่าท่าอะไรแม็ก ท่าอะไร